ขอบคุณยามเช้า ช่วงเวลา 5 นาทีแรก เป็น 5 นาทีทองคำที่เหมาะสำหรับการขอบคุณ ฉันขอขอบคุณ พระบิดาแห่งสรรพสิ่ง และมารดาแห่งจักรวาล ที่สร้างสรรพสิ่งและโอบอุ้มดูแล ฉันขอขอบคุณมารดาและบิดาของฉัน ที่ให้กายเนื้อนี้แก่ฉัน ขอบคุณที่ท่านทั้งสองให้ชีวิตให้ฉันได้เรียนรู้โลกอย่างมีความสุข และโอบอุ้มดูแลฉัน ฉันขอขอบคุณพระแม่ธรณีที่ให้ฉันได้อยู่ในพื้นดินอันอุดมสมบูรณ์ ฉันขอขอบคุณ ฟ้าดิน ตะวัน จันทร์ดาว ธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ อากาศธาตุ ฤดูกาลทุกฤดูกาลที่ขับเคลื่อนหมุนเวียนรอบ โอบอุ้มสรรพสิ่ง ฉันขอขอบคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีเมตตาส่งสืบความรู้และองค์ปัญญาให้กับฉัน ฉันขอขอบคุณญาติสนิทมิตรสหาย ญาติพี่น้องของฉัน ที่รักใคร่ปรองดองสามัคคีกัน ฉันขอขอบคุณเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมโลก ร่วมสังสารวัฏที่ลงมาพัฒนาจิตวิญญาณ สู่จุดมุ่งหมายอันสูงสุดของจิตวิญญาณ ฉันขอขอบคุณเพื่อนร่วมโลก ร่วมจักรวาล ชาวแสง ชาวฟ้า เทวดารักษาตัว ที่ปกปักรักษา หนุนเสริมฉันในทางสว่างไสว ตรงต่อสัจจะฟ้า สัจจะจักรวาล ฉันขอขอบคุณทุกสิ่งที่โอบอุ้มฉัน ให้ฉันได้ดำรงอยู่อย่างผาสุก ขอบคุณบ้านอันอบอุ่น ขอบคุณที่นอนหมอนมุ้ง ขอบคุณผ้าห่ม ขอบคุณที่ฉันได้นอนอย่างอบอุ่น ขอบคุณอุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยในบ้าน ทุกอย่างเอื้ออำนวยให้ฉันได้สะดวกสบาย ขอบคุณน้ำ ขอบคุณไฟ ขอบคุณต้นไม้ใบหญ้าที่ให้ฉันได้ใช้สอย ขอบคุณพืชพันธุ์ธัญญาหารอันอุดมสมบูรณ์ ให้ฉันได้กิน ให้ฉันได้ทำบุญ ทำทาน ขอบคุณเงินทุกบาท ทุกสตางค์ที่อยู่กับฉัน ให้ฉันได้ใช้สอย ขอบคุณเงินเหรียญ 25 สตางค์ เหรียญ 50 สตางค์ เหรียญบาท เหรียญ 2 บาท เหรียญ 5 บาท ขอบคุณเงินเหรียญ 10 บาท ขอบคุณแบงค์ 20 ขอบคุณเงินแบงค์ 50 ขอบคุณเงินแบงค์ 100 แบงค์ 500 แบงค์ 1,000 ขอบคุณเงินทุกสกุล ขอบคุณเงินที่อยู่กับฉัน และเงินที่อยู่กับทุกคน ทุกที่ทั่วโลก ขอบคุณเงินทุกสกุลเงิน ให้ฉันได้ใช้จ่ายอย่างสะดวกสบาย ขับเคลื่อนชีวิตให้ผาสุก ขอบคุณเงินที่ให้ฉันได้สร้างบ้าน ซื้อรถ ซื้ออาหารการกิน การดำรงอยู่ของฉัน สุขสมบูรณ์ด้วยเงิน ขอบคุณ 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 ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่รายล้อมฉันด้วยรัก ขอบคุณความรักของพระบิดา พระมารดาแห่งฟ้า แห่งจักรวาลอันกว้างใหญ่ ขอบคุณบิดามารดาของฉัน ขอบคุณความรักของญาติพี่น้องร่วมมารดาร่วมโลก ขอบคุณความรักของคนรักของฉัน ภรรยา สามี ลูกหลาน ญาติพี่น้องวงศ์วาน ขอบคุณความรักจากกัลยาณมิตตาทุกท่าน ขอบคุณลูกค้าของฉัน ผู้ที่อุดหนุน ส่งเสริม หนุนส่งฉันทุกทิศทาง ขอบคุณความรักจากทุกผู้ทุกคนที่ส่งมอบมาให้ฉัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณทุกความรัก ทุกความปรารถนาดี ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลกัน ขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาฟัง แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะมีความสุข กับช่วงเวลานาทีทองคำ 5 นาทีแรก ที่เราได้กล่าวคำขอบคุณ เพื่อดำรงตนในระหว่างวันอย่างผาสุก ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาเข้ามารับฟังค่ะ ขอบพระคุณค่ะ